สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ครั
บมาพบกับเรานะครับผมสามทหาร
บ
สามทหารนะ
เสีย
เสียอ่า
นะครับผมนะ
ของดีๆมาอยู่ตรงนี้กันอีกแล้วนะ
ใช่
ดีๆ
ครับคุณผู้
นะครับ
ทั้งนั้น
ชมครับ
ดีๆทั้งนั้นนะฮะ
นะครับ อ่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม
เออ เชิญฮะ
โอเค
อ่ะเป้าครับผม
ครับ
ครับผม
เพชรนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับแก้มนะครับพวกเรานะครับหนุ่มหน้ามนสามคนนี้นะครับเป็น
อืม
อ่าฮะ
เอ่อเอ่อ area trainer นะครับ trainer area นะครับของ
เทรนเนอร์ นะครับครับ
บี เค Direct นั่นเอง
อ่า vivo สำนักงานใหญ่นะครับ
ในเขตกรุงเทพ
ใน
เนาะ
กรุงเทพนะครับผม
กรุงเทพนะครับวันนี้ครับทุกคนครับเราจะพาทุกคนครับมาดูเขาเรียกว่า
อืม
recap นะครับต่อตัวไลฟ์สด
อ่า นะครับ
การเปิดตัวของ vivo วี สิบเอ็ด ห้า จี ที่ผ่านมา
รุ่นใหม่
อืมรุ่นใหม่
อ่ารุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปซึ่งลูกค้าไม่ต้องไปดูหนึ่งชั่วโมงเต็ม
รุ่นใหม่นะครับ
ใช่นะครับ
อ่า
วันนี้เราทำสรุปมาให้แล้วว่าในวันนั้นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีอะไรบ้างที่
มีอะไรบ้าง
อ่า
สำคัญสำคัญ
อืม
ที่มันน่าสนใจนะครับผมวันนี้
อ่านะครับที่มันน่าสนใจนะครับ
เพิ่งเปิดตัวไปวันไหนนะแก้ม
วันที่สิบที่ผ่านมานี้เองนะครับใช่
อ่าสดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้นะครับผม
เป็นออนไลน์เนาะ
ใช่
อ่า
นะครับ
แล้วนะครับ
ใช่
ผมนะฮะอย่างงั้นเราจะพาทุกท่านไปดูกันเลย
อ่ามาเลยนะครับผม
อ่ะ
สำหรับวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาเชื่อมต่อความรู้สึกของคุณนะครับผมถ่ายทอดข้อความข้อมูลสำคัญ ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆของตัวเองนะครับไปสู่คนอื่นได้มากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญนะครับถ่ายทอดเรื่องราวของคุณได้ชัดเจนกว่าเดิมอีกด้วยนะครับผมกับสุดยอดสมาร์ทโฟนวันนี้ที่มาพร้อมกับคำว่าแค่ไหนก็ใกล้ไอ้ที่เราเคยไกลๆกันนี่แหละเราจะรู้สึกใกล้กันมากยิ่งขึ้นได้อย่างไรได้ด้วยนี่เลยครับกับ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี Exclusive Online Launch นะครับ เราทุกคนทราบกันดีฮะคุณผู้ชมว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพวกเราเยอะมากๆเรื่องหนึ่งที่เราเจอแบบร่วมกันเลยนะฮะทั่วทั้งโลกทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปแตกต่างไปจากเดิมต้องปรับตัวกันเยอะเลยทีเดียวครับ โมเมนต์สำคัญสำคัญเหตุการณ์สำคัญที่ปกติแล้วเราสามารถมีความสุขร่วมกันกับเพื่อนๆของเราได้เนี่ยนะครับเคยที่จะร้องไห้ด้วยกันหัวเราะด้วยกันอยู่กันตรงหน้านี่แหละครับแต่ทุกวันนี้เราทำไม่ได้ถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราถูกขยับให้ไกลกันมากยิ่งขึ้นแบบนี้ทำให้สิ่งหนึ่งที่ยังเหนี่ยวรั้งความรู้สึก อันดีต่อพวกเราและเพื่อนๆต่อคนที่เรารักต่อคนที่เราหวังดีที่เราคิดถึงและห่วงใยกันได้คงหนีไม่พ้นตัวช่วยที่สำคัญที่เราเรียกมันว่าสมาร์ทโฟนนี่แหละคุณผู้ชมครับ
อย่างแรกนะครับทุกคนครับสโลแกนในงานวันนั้นคืออะไรครับ คุณเพชรฮะคืออะไร
มีสโลแกนที่ว่าครับผมก็คือ แค่ไหนก็ใกล้ครับผม
ก็ใกล้
เออมันยังไงแค่ไหนก็ใกล้
เออมัน ยังไงมันใกล้ยังไง
ใกล้ มัน exclusive อ่าไม่
ปกติเราใกล้แค่ไหน
ใกล้แค่ไหนใกล้มากไหม
อ่าใกล้มากๆครับผม
แนบไหม
<laughs> บางจังหวะ
อ๋อนะครับอ๋อมือถือแนบหู
ใช้คำว่า ซูม
<laughs> ถูก
อ๋อ
ถ้าไกลก็ซูม
<laughs> โอเคเดี๋ยวก่อนมันจะเล่นไปกว่านี้ฮะ
อ่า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 
อ่าโอเคครับ ต่อไปฮะเราไปดูนี่ ครับฉากต่อมา
What makes football the most
ฮะ
ครับต่อ มา
ฉากต่อ
popular sport
ครับเดี๋ยวภาพขึ้นเลยนะฮะ
มานี้นะครับอ่าพอขึ้นมาปั๊บทุกคนจะเห็นนะครับว่าเป็น โลโก้ของฟุตบอลยูโร
The historic stadiums,
ซึ่ง
ปี สองพันยี่สิบ
อืม
exceptional
และ
ยังไงสิ
athletes,
เกี่ยวอะไรกับ vivo แน่นอนครับ
เออเกี่ยวไงดิ
ถ้าขึ้นมาขนาดนี้
the long-running rivalries.
vivo ครับ เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้กับ ฟุตบอลยูโรปี
One thing is for sure,
สองพัน
ยี่สิบ
ยี่สิบ อ่
อ่า
we will be there to
านะครับ
นั่นเองนะครับ
champion their passion.
จริงแล้วมันตั้งแต่ปีที่แล้ว
ถูกแต่ว่าด้วยสถานการณ์
อ่าเริ่มตั้งแต่ปีนี้
เพราะอะไรเอ่ยโควิด
โควิด เนาะ
โควิด
อ่า
นะครับ
มันก็เลยต้องมาเลื่อนเตะปลายปีนี้นะครับ
โอเค
โอเคเนาะหลังจากนั้นครับ หรือตัวของ vivo วี สิบเอ็ด ห้าจี
อืม
แล้ว
อ่าเรียกว่า เป็น
vivo วี สิบเอ็ด ห้า จี นะฮะ ก็คือจะได้เป็นเขาเรียกว่าขึ้นชื่อเรื่อง เซลฟี่ flagship มันแปลไทยว่าอะไรเซ่
อืม แต่ว่า
Selfie Flagship เนี่ยอันนี้ดีกว่าหลักการทำงานของมันมันจะมีทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์
เออ เออ
อ่
เออ
ทำงานร่วมกัน
า
อ๋
อ่
อ่า
อเขาเรียก
า ซอฟต์แวร์ทำงานร่วมกันกับฮาร์ดแวร์
เขา อืมเขาเรียกว่าการถ่ายภาพกล้องหน้าแบบเรือธง เอ
อ่ะถูกครับผม
อืม
อ
แล้วเรือธงยังไง
นั่นน่ะสิเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในของกล้องไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้านะ
อ่ะ ไปดูกันครับ
กล้องหลัง
กล้องหลังอีกอ่า
กล้องหลังก็ด้วย
แล้วก็มีลูกแล้วก็มีลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆ
มันจะเด็ดยังไงวะ อ่า
ที่เรา
เยอะแยะมากมาย
ใส่มาให้นะครับให้กับ
นะครับผม
คุณผู้ดูและลูกค้าในวันนี้นะครับ อย่างแรกครับ อ่า คุณเป้าครับ ตัวนี้กล้องหน้ายังไงบ้างซิ
กล้องหน้ากล้องหน้าความละเอียดถ้าเห็นในไลฟ์เนาะความละเอียดจะอยู่ที่
อืม
สี่สิบสี่ ล้านนะครับ
เออ
มี Duo Selfie Spotlight มาให้
โอ้โหมีเดี๋ยว
อ่าหรือก็คือแฟลชคู่
คืออะไรก็คือแฟลชคู่นั่นเอง
แฟลชคู่
นั่นเองนะครับ
นะครับ
อ่าแฟลชคู่
แฟลชคู่อ่ะเดี๋ยวลองสาธิตให้
เป็นไงสิ เปิดให้ลูกค้าดูหน่อย
อ่า นะครับ เข้าไปที่กล้องหน้านะฮะทุกท่านครับผม แล้วก็เลือกไปที่แฟลชนะครับผม เลือกคำว่าสปอตไลท์ อ่า มันจะขึ้นแบบนี้ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย เห็นไหมเป็น
แฟลชสองตัว
Duo อ่า Duo Selfie Spotlight คู่เลยอ่า
ถูกใช่ครับ
ใช่
นะครับผมอย่านิ่งสิอย่านิ่งสิ
อย่านิ่งสิ
อย่านิ่งสิ
<laughs> อ่า
อย่าช็อตอย่าช็อตนะฮะ
หลังจากนั้นครับ นอกเหนือจากกล้องหน้าความละเอียดสูง สี่
อืม
อ่า
สิบสี่ล้านไปแล้ว
มันมีอะไรอีก
มีมีแฟลช
มีแฟลช Duo Selfie Spotlight ไปอีก
อ่าสองละ
อ่าแล้วยังมี โอไอ
มีอะไรอีก
เอส กันสั่นในกล้องหน้า
อ่
อ่า
ซึ่งปกติแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่า
า
อืม
กันสั่นที่เป็น โอ ไอ เอส น่ะมัน
อือฮึ
อืม
จะอยู่ในกล้องหลังถูกไหม
ใช่ครับผม
อืม
แต่ว่า vivo ของเราก็เอามาใส่ในกล้องหน้า
อ๋
เรียกได้ว่าจัดเต็มให้ลูกค้าเลย
จะเต็มครับ
อ
เรียกได้ว่า
ถ้าถ้าทั่วไปอ่ะ
เออ
โอ ไอ เอส มันจะอยู่เฉพาะกล้องหลัง
เออ
อืม
หรือว่าหลายๆแบรนด์ก็อาจจะใช้
ฮะ ครับ
อี ไอ เอส ในการกันสั่น
อ่า ในในกล้องหน้าถูกไหม
อ่าฮะ
ใช่นะครับ
ครับ
อืม
รอบนี้ก็ใส่เท่ากับว่าเนี่ย
โอไอเอส
สรุปก็คือกล้องหน้าของเราเนี่ยหนึ่งกล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้านความละเอียดสูงที่สุดละ
อ่าละเอียด
ถูก
คมแล้ว
ในระดับใกล้เคียงกันเนี่ยสูงมาก
อ่า
สูงปี๊ด
อืม
บวกกันสั่น OIS
อ่า
ใช่
มีอันนึงครับคุณลูกค้าครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เหมาะมากสำหรับลูกค้าที่สายเซลฟี่
นั่นก็คือ
เขาเรียกว่าระบบ Auto Eye Auto Focus
อ่านะครับ
หรือถ้าพูดแปลไทยก็คือระบบก็เอ่อโฟกัสสายตาโดยอัตโนมัติ
อืม
อ่า
มันจะจับ มันจะเป็น เอ ไอ นะครับคุณลูกค้าจะจับเขาเรียกว่าความชัดใกล้สุดที่ สิบห้าเซน
สิบห้าเซน
มันก็ยาวไปเลย
อ่าลูกค้าได้ว่าจ่ออย่างนี้เลย
อ่า จอจอแล้ว
ครึ่งไม้บรรทัดนะ
ซึ่ง
จอจอ
ครับจ่อไปเลย
เหมาะกับสำหรับกลุ่มลูกค้าเซลฟี่เนาะเท่าเท่าตัว
เหมาะมาก
เซลฟี่
นี้เนาะ
อ่า เหมาะมาก
ไลฟ์สดขายของนะครับ
ไลฟ์สด
ทุกอย่างได้หมด
อ่า ทุกอย่างเลย
ในกล้องหน้า
ได้หมดเลย
งั้นเขาบอกว่าตอนนี้ สี่สิบสี่ ล้านกล้องหน้า บวกโอ
มีอะไรอีก
ไอ เอส
อ่า
อ่า
บวก Auto Focus
อ่า
อ่า นะครับผม
มี
Duo Selfie Spotlight
มีแฟลชคู่
แบบคู่
อ่า อย่าลืมเรื่องนี้ด้วยครับ
อืม
vivo นะครับ เป็นเขาเรียกว่าผู้นำในเรื่องของเขาเรียกคำว่าการเซลฟี่ night mode หรือการเซลฟี่ตอนกลาง
ตอนกลาง
ใช
คืน
คืน่อืม
ตัวนี้นะครับผมนะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมือถือที่ถ่าย night mode กลางคืนนี่ดีมากๆนะครับ
จะ
นอกเหนือจาก night mode ที่ให้มาแล้ว ฟังก์ชัน การถ่ายภาพมีอะไรบ้างคุณเพชร
ฟังก์ชันการถ่ายภาพนะครับต้องบอกว่า
อืม
ในกล้องหน้าของเราเนี่ย
อือฮึ
หลายคนอย่าลืมไปว่ามันเป็นเลนส์เดียวอ่าแต่เราสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมนะเดี๋ยวผมมีภาพขึ้นให้นะฮะ
เออ อื ม นะครับ นี่คือตรง
อืม
ผมมีแอบไปบางที่มาแล้วก็
นี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ไปลองกล้องมานะครับผม
นี่ก็ขึ้นไปหมดเลย
ใช่ตึมๆกันนะฮะ
<laughs> คือตรงนี้ตรงนี้นี่ นะครับผม
และนอกจากกล้องหน้าครับผมคุณแก้มกล้องหลังนะครับเรามีฟังก์ชันอีกหลายอย่างมาให้ลูกค้าได้เล่น
อืม อืมเดี๋ยวจะเพิ่งไปถึงฟังก์ชัน
เยอะมาก
อืม
กล้องหลัง ตอนนี้กล้องหน้าเราหมดกันยังตอนนี้ตอนนี้กล้องหน้าเราหมดแล้วนะ
เออใช่ใช่ กล้องหน้าหมดแล้วแหละ
อ่า ไปเราไปดูกล้องหลังกันบ้าง
กล้องหลังสเปค
กล้องหลังมีกี่ตัว คุณเพชรกล้องหลังมีกี่ตัว
กล้องหลังเนี่ยเรามาด้วยกันทั้งหมดสามตัวด้วยกัน
ๆอืม
สามตัวมีอะไรบ้างบอกไป
อ่า สามตัวเลนหลักหกสิบสี่ล้านครับ
อ่าฮะ
อ่ะฮะเลนรองต่อมาแปดล้านครับ
อ่า
อ่าฮะ
ต่อมา
และที่สำคัญสองล้านก็คือเลนสุดท้าย
เลนอะไร
เลน macro นั่นเองนะครับผมอ่า
อ่าเลน macro นะครับ เท่ากับว่ากล้องหลังเนี่ย ความละเอียดเลนหลังที่หกสิบสี่ล้านใช่ไหมเลนวายแปดล้าน
ใช่ แปดล้านนะครับ
แล้วก็อีกสองล้านจะเป็นเลน
macro
มาโค
เลน macro
แต่นี้ทุกคนอาจจะสงสัย
อืม
แล้วหน้าชัดหลังเบลอของหนูหายไปไหน
มีหรือเปล่า
มีหรือเปล่าเมื่อ
เออ
ถ่ายได้ไหม
กี้พี่ไม่เห็นพูดเลย
อยู่ในไหน อยู่ในไหน
มันอยู่ในเลนหลักหกสิบสี่ล้าน
อ๋อก็เป็นตัวฟังก์ชัน เอ ไอ นะครับ ในการช่วยถ่าย
ใช่นะครับผมต้องบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนกัน
นะครับ อืม
นะครับ
กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านไปแล้วใช่ไหม
อ่า
ใช่
แน่แน่นอนครับ เมื่อกี้ที่บอกไป เมื่อกี้ที่คุณเป้าบอกไป กันสั่น OIS
ถูก
รอบนี้ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี เนี่ย ให้กันสั่น OIS มาทางกล้องหน้าและกล้องหลังเด้อ
อืม
อืม
ทำให้ลูกค้าเนี่ยถ่ายวิดีโอได้นิ่งยิ่งขึ้นนั่นเอง
อ่ารวมถึงภาพนิ่งด้วยนะ
ทั้งภาพถ่าย
เออ
ใช่
ทั้งวิดีโอนิ่งทั้งกล้องหน้าแล้ว
อืม
ใช่
อืม
ก็กล้องหลังนะครับ
ครับผม
นะครับ และเหมือนเดิม หกสิบสี่ ล้าน
อืม
OIS บวก auto focus กล้องหลังไปให้อีก
อ่า
อย่างแจ่ม
ยังแจมครับอ่า
อย่างแจ่มบอกไว้เลย
ก็เหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันครับก็คือจะใกล้สุดที่ สิบห้า เซนติเมตร
อืม
อืม
ไม่ใช่อ่าก็คือจะจับใกล้ที่สุดเนี่ยถ่ายกล้องหลังเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะฮะ
แจ่มๆเลย
คือคือ
สิบห้า เซน
ข้อดีของ auto focus ต้องบอกไว้ก่อนเวลาเรา
ใช่นะ ครับ
ยังไง
ถ่ายระยะใกล้อ่ะ
เออฮะ
มันมีมันมี auto focus เสร็จปุ๊บ
อืม
ภาพที่เราถ่ายมันจะไม่เบลอ
อ๋อ
ใช่แล้วพวกรายละเอียดต่างๆมันจะเก็บได้ชัดกว่า
อืม อ๋อ
เก็บไม่ครบ
ครบกว่าใช่
อ๋อ
อ่
พวก
มันดีอย่างนี้
าดีอย่างนี้
น้อยมันจะน้อยกว่า
โอเค
โอเคนะ
โอเคนะ
และตัวนี้
มา
อ่าเลนส์วายเลนส์วายก็โดยปกติก็ทุกๆ
อืม
ถ่ายภาพมุมกว้าง
ไปที่ อ่า
อืม
ได้ถึงร้อยยี่สิบองศา
ที่ทุกคนได้ ที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วแล้วกัน
อ่า
ใช่ใช่
ใช่
ตัวนี้ macro สองล้านพิกเซลใช่ไหม
ใช่
อืม
ถ่ายใกล้สุดที่แงน
อย่างเงี้ยเบาก่อนเบาก่อนช่าง
กี่ ถ่าย macro ได้ใกล้สุดที่
สี่เซนติเมตรนะ
สี่เซน
สี่เซนนะฮะสี่เซนนะครับ
ครับผม สี่เซนนะครับเน้นย้ำ
สี่เซนนะครับ
สี่เซนก็ใกล้ใกล้แล้วนะใกล้อยู่นะ
สี่ สี่เซนใกล้นะครับผม
นี่ว่าสี่เซนเท่าไหร่เองเท่านี้เองปะ
นี่
ใกล้ใกล้กว่า
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณข้อนี้นี่ประมาณนี้
เออนั่นแหละเท่านั้นนะครับจ่อเข้าไปลูกค้า
ประมาณนี้ นี่ฮะถ่ายนี้ก็ออกมาได้สวยงามเหมือนกัน
ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีขึ้นภาพให้ว่าสี่เซนเนี่ย
ผมขึ้นภาพไปแล้วครับ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ขยันขึ้นจังเลย
แล้ว
พวกเรานี่ขยันขึ้นเป็นดอกเห็ดแล้วฮะรูปตอนนี้
ขยันขึ้น
แล้วบาปคนตัดต่อเลยกัน
เออ
ต่อมาครับแน่นอน
สงสารเขานะครับ
อ่ะเรื่องของฮาร์ดแวร์ไปแล้ว
โอเคมา
เรื่องของ เอ ไอ กันบ้าง
เอไอมา
หรือฟังก์ชันเขาเรียกการถ่ายภาพแล้วกัน
ยังไงสิ
อืม
อย่างในงานนี้นะครับ ได้เสนอเรื่องของคำว่า Double Exposure
อืมมันคืออะไรอ่ะ
การถ่ายภาพเขาเรียกว่าอ่า
เอาภาพมาซ้อนกัน
ซ้อนกันได้ เออ
แต่ปกติมันก็มีอยู่ใน
อืม
วี ยี่สิบ Pro แล้วนะแล้วก็
ใช่ มันเคยมีมาแล้วใช่ไหม
วียี่สิบธรรมดา
อืม
เออ
อ่า
แต่รอบนี้ครับก็คือเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาก็คือ เราจะให้ภาพพื้นหลังมากับลูกค้าแล้ว
อ่
อืม
ลูกค้าแค่
า
อ่า ถ่ายรูปให้เขาเรียกว่าจัดองค์ประกอบแล้วกัน
ใช่นะครับ
ให้สวยงามได้ง่ายกว่าเดิม
อ่า
เรียกได้ว่า
ก็คือมีภาพที่จะเอามาซ้อนกันในในอัลบั้มให้อยู่แล้ว
เออ
อ๋อนั่นเองนะครับ
อ๋อ
อ่านี่นี่เดี๋ยว
แบบนี้นะเดี๋ยวคุณเป้าโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยฝั่งไหนดีฝั่งไหนอ่ะ
นี่นี่โชว์ทางนี้โชว์ทางนี้
โชว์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 
อ่าโชว์ทางนี้โชว์ทางนี้โชว์ทางนี้ อ่านี่นี่นี่เห็นไหม
อ่ะยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่าคนที่อยู่หลังก็อ่ะยิ้มหน่อยครับอ่า
ไม่ใช่ทาง
อ่า
อ๋อ
นี้สิพี่ตองบ้าบอคอแตกจริงเชียว
<laughs>
โอเคนะครับ นั่นคือเบื้องต้นแล้วกันสำหรับสำหรับกล้องของ
ใช่นะครับ
vivo วี สิบเอ็ด ห้า จี นะครับ ยังมีอีกหลายอย่าง
เยอะเยอะมาก
มากมายนะฮะที่ลูกค้า
กรุ๊ปเซลฟี่ด้วยนะครับผมอะไรอย่างนี้ด้วยก็มาให้ทุกท่านได้ได้ได้เลือกกันได้ลองเล่นกัน
อืม
ถูกต้องนะครับ
นะครับถ้าสนใจก็ไปที่หน้าร้านได้เลยนะครับ
ใช่
โอเคเนาะต่อมาครับ กล้องไปแล้วใช่ไหม
อ่ากล้องหน้า
อ่า
รอบนี้ครับ
กล้องหลังไปแล้ว
จุดที่ของ vivo ได้เป็นตัวสำคัญในงานก็คือตัวหน้าจอ
หน้าจอเป็นไงอ่ะ
หน้าจอตัวนี้ครับเป็นจอ AMOLED
อืม
อืม
แต่ไม่ใช่
AMOLED
AMOLED ธรรมดาครับ ไม่ใช่ AMOLED ธรรมดาครับ
เอ๊ มันไม่ทำงานอะไรเนาะ
ตัวนี้เป็นจออี สาม AMOLED
อีสามนี่อย่างไรเอ่ย
อืม
มันจะแสดงผลนะครับ ตรงตามค่าสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับ
อืม
สีจะไม่ผิดเพี้ยน สีที่ได้จะสวยงาม
อืม
ตามที่ลูกค้าเห็นเลย
ก็คือมันจะให้ค่าสีที่สมจริง
อ่าใช่
นะ
อ่า
ใช่ใช่
ถ้าหน้าจอถ้าพูดกันอย่างเงี้ยง่ายๆคือถ้าหน้าจอที่
ยังไงสิ
ยังไงไงไง
รองรับอีสาม
เออ
มันจะให้ค่าสีที่สมจริง
อ่า
คือตาเรามองเห็นยังไงอ่ะสีมันก็ในหน้าจอก็จะแสดงผลอย่างนั้น
อืม อ่า
อ่าใกล้เคียง
ถูกไหม
โอเค
ความจริงมากที่สุดแบบนั้น
ถูก
และตัวนี้หน้าจอมีรองรับอะไรครับ
นะฮะ
ตัวนี้หน้าจอรองรับอะไรครับ
มีเอช ดี อาร์ เท็น Plus มาให้ด้วยนะครับผม
อ่า ต้องบอกงี้ครับ ปกติแล้ว เอช ดี อาร์ เท็น Plus เนี่ยจะอยู่ในมือถือราคาหนึ่ง
แพง
แพงแล้วล่ะ
อ่าใช้คำว่าระดับสูงกว่านี้ละกัน
แพง เออเออ
พวก flagship ไปเลยนะฮะ
นะครับอ่า นะฮะ แต่ก็ vivo ก็จัดมาให้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เหมือนหมื่นกลาง
ที่อืมจับต้องได้ง่าย
อ่าหมื่นก็อุ๊ย อาชาเผลอพูดราคาไปแล้วอ่ะ
อ่า
โอเคเนาะ
ๆราคาไปแล้ว
ราคาเอาไว้แล้วนะครับ นอกจากนั้นนอกเหนือจาก เอช ดี อาร์ เท็น Plus ใช่ไหม
อ่า
อืม
ยังอันนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมชอบมาก
คืออะไร
นั่นคือค่าเขาเรียกว่า contrast ratio หรือ ratio
อืม
ค่าสี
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 หกล้านต่อหนึ่ง
โหเยอะมากเลยนะ
คือมันเยอะมากเลยนะ
เยอะนะ เยอะนะนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยของ
เยอะ
vivo อย่าง วี ยี่สิบ Pro ที่ผ่านมาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่ง
อืม
ตัวนี้หกล้าน
อืม
อ่า
คือ
อืม
contrast สีที่ได้เนี่ยจะสวย
ความละเอียดสี ได้เยอะ
อ่า
เยอะมาก
อ่าเฉดสีที่มันออกมาก็จะสวยงามมากกว่า
สีจะสวยมาก
ๆมันเต็มอิ่มมันสมจริงอย่างนี้ดีกว่านะ
นะครับผม
อ่า
และผมเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ V ตัวแรกที่หน้าจอใส่ ใส่อะไรมาที่ทำให้ลื่นๆ
Refresh rate
Refresh rate เก้าสิบเฮิร์ตซ์เอ
อ่า
อ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ดิ
อ๋อไม่ได้
<laughs> คุณต้องทำอย่างนี้หน้าจอ
อ๋อ
ต้องลื่นอย่างนี้ดิคุณ
อ๋อโทษทีโทษที
หน้าจอทำอย่างนี้
คุณไปลื่นอะไรของคุณ
อ๋อโทษทีอ๋อ
เออ
อ๋อผมก็นี่ไงเวลาผมเล่นมือถือผมเลื่อนขึ้นอย่างนี้
บ้าผมเลื่อนเลื่อนลง
เอาคุณเล่นคุณเล่นกับผัวเหรอ
อ๋อเล่นกับหัวฮะ
อย่างนี้ อ่าต่อต่อ
ตัวนี้ vivo วี
ต่อมา
สิบเอ็ด ห้า จี ใส่ refresh rate มาให้ที่
refresh rate
เก้าสิบเฮิร์ตซ์
เก้าสิบเฮิร์ตซ์
สิบเฮิร์ตซ์นะครับ
แต่ต้องบอกงี้ครับคุณลูกค้าครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยนะครับลูกค้าต้องอ่าถ้าสมมุติลูกค้าเปิดเครื่องแกะกล่องมาใหม่เนี่ย
อืม
ทางโรงงานจะ setting ไว้ที่ค่าที่ หกสิบเฮิร์ตซ์เท่านั้น
หกสิบเฮิร์ตซ์ก็คือค่ามาตรฐาน
ใช่นะครับ
อ่าคุณลูกค้าสามารถปรับได้สามอย่าง
อืม
หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้
อ่ะ
ได้
เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยหรือปรับเป็นค่า เอ ไอ โดยอัตโนมัติ
ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
อ่า ถูกต้องครับ
ใช่มันจะคอยปรับตามความ
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะใ
เหมาะสม
อืมอืม
ห้เห็นภาพง่ายถ้าสมมติลูกค้าเล่น Facebook หรือถ่ายโซเชียล
อ่า
จออาจจะปรับเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ให้เพื่อให้มันดู smooth ตา
อ่า
อ่า
แต่
จะไม่เมื่อยล้าดวงตา
อ่าแต่อ่าแต่พอถ้าลูกค้าไปดูวิดีโอยกตัวอย่างนะดูวิดีโอใน
เออ
YouTube ก็อาจจะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อะไรอย่างนี้
มันก็เป็นหกสิบเฮิร์ตซ์ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านั่นแหละ
อ๋อ
ไอ้เจ้าตัว
ใช่ครับ
ใช่
เอไอ มันจะปรับให้
แต่ลูกค้าก็ต้องแลกนะกับการที่กินแบตมากกว่าเดิมนิดเดียว
อ่า
อืม
ใช้คำว่านิดเดียวนะ
ใช่แต่แรกมาซึ่งความ smooth ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ
อ่าแน่นอนครับต่อมาครับจุดเด่นสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เขาคุยกันในงานนี้นั่นคือตัว Extend RAM
Extend RAM คือคืออะไร
อ่า การเพิ่มแรมนั่นเองนะครับ
อ่าเป็นยัง
อืม
มันเป็นยังไงเอ่ยนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับปกติมือถือมันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์เนาะพี่เป้า
ไงเพชร เป็นยังไงเป็นยังไง อืม
อ้าวเวลาเพิ่มแรมคอมก็ต้องซื้อแรมมาเพิ่ม
ถูกปะ เพิ่ม ซื้อแรมเพิ่มแงะถอดไอ้แผ่นเขียวๆได้แต่มือถือของ
ถูก
อ่า
เราถ้าแงะออกมาแน่นอนเจ๊ง
เจ๋งหมดประกัน
นะครับ อ่าหมดประกันอีก
อ่า
อืม
นะครับเสี่ยงน้ำเข้าอีกถูกปะ
แล้วก็
ใช่
แงะเครื่องเอง
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ที่จะแงะมาเพิ่มแรม
ใช่และก็ไม่มีใครคิดจะทำถูกไหม
เออ
แต่นี้เนี่ยต้องบอกว่า
เออ
vivo ของเรานะครับใช้เทคโนโลยี
อืม
นะครับใหม่เลยดีกว่านะฮะ
อ่าอ่า
เรียกได้ว่าเป็นการย้ายเนื้อที่รอม
อือฮึ
มาเป็นแรมให้เรา
แรม
อ่า
นั่นเอง ย้ายมาสามจิกอ่านะครับผม
ครับผมย้ายมาสาม จี เท่ากับว่าลูกค้าเนี่ยจะได้แปดบวกสาม
บวกสามเป็นแรมสิบเอ็ดจิกเลยที
สาม สิบเอ็ดจิก
คำถามมันเกิดขึ้นคุณเพชรคือ
เดียว ว่าไงครับ
ฉันได้มือถือแรมแปดเนี่ย
อ่ะ
อืม
ฉันจะทำเพิ่มอีกสามกิกเนี่ยฉันทำเพื่ออะไร
อ่ะสมมติ
จะทำเพื่ออะไร
ลูกค้าบางทีใช้งานทั่วไปอาจจะไม่จำเป็นแต่ก็สมมติต้องการความลื่นไหลของตัวเครื่องมากขึ้นบางทีอ่ะคุณแม่ซื้อไปแต่ลูกอยากลืมไปเล่น
อืม อ่า อืม
อาร์ โอ วี
อ่าอ่า
อืม
อ่ะคุณแม่ก็เปิดแรมเพิ่มให้ลูกไปเลยสามจิกเรียกว่า
อ๋อ
สะใจลูกเลยถูกไหมแต่พอลูกขึ้นมือถือมาปุ๊บแม่ไม่อยากใช้แล้วอ่ะไม่อยากใช้แรมก็สามารถที่จะปิดโหมดนี้ได้
อืม อืม อ๋อฟังก์ชันนี้เปิดปิดได้เหรออ๋อ
เปิดปิดได้เราไม่ได้บังคับลูกค้านะ
อืม
อ๋อโอเค
ครับผมเรียกว่าเลือกตามการใช้งานที่เหมาะสมของเรา
อ๋อก็คือทำมาเพื่อหนึ่งนะฮะก็คือสรุปได้หนึ่งครับเพื่อรีบประสิทธิภาพตัวของตัวเครื่องให้ได้มากที่สุด
ใช่
อืม
นะครับ
การเปิดปิดแอป จะเร็วยิ่งขึ้นแน่นอน
ใช่เปิดสลับแอป
อืม
ไปมาสะดวกยิ่งขึ้นแน่นอน
แน่นอน
อืม
โอเคเนาะนะครับ
นะครับ
แล้วก็ไม่บังคับด้วยจะใช้ก็ได้
อ่า
ไม่ใช้ก็ได้นะครับ
หรือไม่ใช้ก็ได้
อ่า
ผมแต่ก็
นะครับ
วิธี
อ่า
อ่าวิธีการเข้านะครับของคุณลูกค้านะครับถ้าสมมติอยากจะเข้าไปเปิดปิดการใช้งานก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ
อืม
อ่าครับ
แล้วก็เลือกของพื้นที่การเก็บอุปกรณ์ของข้อมูล
อ่า
อ่าตรงแรมนะฮะ
นะครับแล้วก็มันจะมีคำว่าแรมอยู่ด้านบนสุด
อืม
อ่าพอเข้าไปปั๊บมันจะ
ใช่
ติ๊กเข้าไปปึ๊บ
ขึ้นอย่างนี้ มันจะมีคำนี้ครับคุณลูกค้าเขียนว่าแรมส่วนขยาย
อืม
อืม
ฟังก์ชันนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ แต่การที่เปิดปิดนั้นเครื่องจะทำการ restart นะ
ไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอเค
ใช่นะครับ เครื่องไม่ได้มีปัญหานะฮะ
โอเค ประมาณนี้สำหรับ X สิบ RAM
อ่ะ
อ่า
ตะกี้เพิ่มแรมดึงดึง
X สิบ
ROM มาใช่ไหมลืมถาม
ใช่
อ่าอ่า
ROM หายไป
ลองหายไป
อ่า อาจจะเป็นปัญหาสำหรับใครหลายคน
เออ
รอมหนูหายไปทำไงดีทำไงดี
อ่าไม่ใส่
เออ เพิ่มเมม
พี่เป้า อ่า
ต้องเพิ่มเมม
ตัวนี้เพิ่มเมมได้เท่าไหร่
นะครับ เพิ่มเมมได้หนึ่งเทราไบต์
โอ้ตัวโหคุณพระ
โอ้โห
เยอะเยอะเอาจุใจ
หนึ่งเทราไบต์เหรอ
ถ้าลูกค้ากลัวว่า
อืม
ดึงไปสามจิกไม่พอเพิ่มเมมได้หนึ่งเทราไบต์นะ
ครับอืม
โอ
ครับหาย้ห่วงเนาะเรื่องเรื่องความจุในตัวเครื่อง
ใช่ ใช่เพราะนั้นเรามีอะไรมา support ทดแทนกันแล้วนะครับตรงนี้
นะครับ หนึ่งเทราไบต์หนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
พันจิกนั่นแหละเนาะ
หนึ่งพันจิกนะครับ
นะครับเก็บจุๆไป
โอเคครับ
อ่า
ต่อจาก เอส สิบ RAM ครับ เรามาดูเรื่องนี้ครับ ตัวของ
เรื่องอะไรเอ่ย
ซี พียู
ซี พี ยูข้างใน ซี พียู
อืม
ข้างใน
ซี พี ยู
ซึ่ง ซี พี ยู ข้างในตัวนี้เป็น ซี พี ยู
Dimensity แปดร้อย ยู นะครับ
Dimensity แปดร้อย ยู คำถามมันเกิดขึ้น เอ้ย เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆ
อ่ะ
อย่างเอาง่าย เมื่อเทียบกับ V
ค่ายแดงค่ายแดง
เอาง่าย เราเทียบกับนี้เลย product ของเราเอง
อืม
วี ยี่สิบ Pro
อืม
อืม
ที่เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ซึ่งรองรับ ห้า จี เหมือนกัน
อ่า
อืม
อันไหนโอเคกว่า
ต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าการทำงานของ
อ่า
Snapdragon เจ็ดหกห้า จีแล้วก็
อืมอืม
แปดร้อย ยู การ
อืม
อ่า
ทำงานมันอ่ะแทบจะไม่ต่างกันเลย
อ๋อ
ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะ
อ๋อ
อืม
ก็ใกล้เคียงกันแหละนะครับแต่ว่าถ้า
อือฮึ
Dimensity แปดร้อยยู
ตัวเนี้ย
อ่ะ
อืม มันยังไง
มันจะประหยัดพลังงาน
อ๋อ
เออ แล้วก็ขนาดของ ซี พี ยู มันอ่ะ แค่เจ็ดนาโนเมตรเอง
อ๋อ ตัวนี้เจ็ดนาโนเมตรนะ
อืม
ใช่ ซึ่งมันเล็กมากเนาะ แล้วก็การกินไฟหรือว่า
อือฮึ
ประสิทธิภาพการประมวลผลมันก็จะเร็ว ก็ไม่แทบไม่ต่างจาก
เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันถูกไหมมันมันวิ่ง clock speed เท่าไหร่พี่จำได้ปะ
เจ็ดหกห้าจีถูกถูกถูกประมาณนั้น สองจุดสี่
สองจุดสี่
อ่
สองจุด
สองจุด
า
สี่
สี่
นั่นเองนะครับ
เพราะตัวนี้ผมเพิ่มเติมให้หนึ่งครับ ตัวนี้เนี่ย ตัว Dimensity แปดร้อย ยู เนี่ย
อืม
อืม
เขาเรียกว่ามันออกมาทีหลัง เท่าที่ผมทราบนะ
อืมอืมอืม
ก็คือออกมาเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว ที่เห็น product เริ่มทยอยใส่เข้ามา
อ่า โอเค
อ่า
นะครับ ซึ่ง เจ็ดหกห้า จี เนี่ย เทียบกันง่ายกับ วี ยี่สิบ Pro ต้นปีที่แล้ว
อืม
ถูก
เพื่อไม่ปลายประมาณปลายปีแล้วมีก่อนหน้านั้นอีก
ปลายปลายปลายปีมีก่อนมีก่อน
อ่าปลายปลายปีก่อนนะครับ
อ่าใช่ไหมนะครับ ผมก็อายุมันก็นานกว่า
แปดร้อยยู
อายุชิปมันนานกว่า แปดร้อย ยู นะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวการ์ดจอหรือ จี พี ยู ของ Dimensity แปดร้อย ยู เนี่ยจะวิเคราะห์เกมได้ดีกว่าด้วย
ทำงานได้ดีกว่า อ่
อืม
อ่า
า
และที่บอก แปดร้อย Dimensity แปดร้อย ยู ประหยัดแบตกว่า เจ็ดหกห้า จี เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกระบบ เอส โอ ซี มันเป็น เอสโอ
อ่า
ซี ก็คือ
อ๋อ
System on Chip
อ๋อ มันคือยังไงเอ่ย
คือ
มันจะใส่ห้าจี
คือยังไง คือยังไง อืม
ปกติแล้วเนี่ย ซี พี ยู เนี่ยมันก็จะใส่มันจะมี ห้า จี ใช่ไหม
อืม
บางแบรนด์ก็ ห้า จี แยก
อ่า
ซึ่งถ้าเป็น
ก็คือชิปหนึ่งเป็น ห้าจี ชิปหนึ่งเป็น ซี พี ยู อย่างนี้เหรอ
อ่า มันจะกินแบตกว่าถ้าเป็นแบบเก่า
คือแยกกัน
อ๋อ
อ่าแต่ตัวเนี้ยฉันยัดมาให้เธอทั้งหมดแล้วในนี้อันเดียว อะไรคือนั้นก็แล้วแต่
อืม
ตัวและตัวนี้รองรับ ห้า จี กี่กี่กี่ซิมรองรับ ห้า จีกี่ซิม
สองซิม
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
อ่ารองรับ ห้าจี ทั้งสองซิมนะครับทั้งคลื่นความถี่
อืม
เอส เอ แล้วก็เอ็น
อ่า
เอส เอ
นะครับก็
อืม
นะ
ถ้าพูดง่ายๆคือคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ
ใช้ได้หมด
คุณลูกค้ามีแพ็กเกจ ห้า จี
อืม
ถ้าคุณลูกค้าใส่สองซิม
อ่า
อืม
standby ห้า จี ทั้งสองซิมเลย
อ่าถูกนะครับ
เรียบร้อยเลยนะครับ
นะครับผมไม่ต้องกังวลเนาะ และอีกอย่างครับคุณลูกค้าครับต้องบอกงี้แต่ใน ตัวถาดซิมของเราเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
มันเป็น hybrid slot นะ
มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็คือหนึ่งซิมกับอีกหนึ่งผมใช้คำว่าหนึ่งช่องลูกค้าต้องเลือก
อืม
อืม
จะเลือกใส่ซิมหรือใส่เมม
อืม
อ่าโอเค
อ่านะครับผม
ถ้าใส่สองซิมก็คือใส่เมมไม่ได้
ใช่
ง่าย
นะ
ใช่ครับใส่เมมบ่ได้เด้อและตัวนี้ครับใส่เขาเรียกว่า ROM อีกชนิดใหม่มาอีกเหมือนกัน
อ่าเป็นยังไงเอ่ย
ๆแล้ว
จากปกติแล้ว ROM ก็จะมี ยู เอฟ เอส ใช่ไหม
อ่า
สองจุดหนึ่งสองจุดศูนย์
สองจุดหนึ่งสาม สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สามจุด
เออ
อืม
หนึ่ง ตัวนี้เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ครับ
อื
อืมเป็นยังไงอ่ะ
เออถึง
ม
อ่านเขียนได้เร็วกว่าเดิมไวกว่าเดิม
ก็คือก็คือตัวเลขมันไวกว่า
อืม
สองจุดหนึ่ง ก็ปกติมันต้องไวกว่าอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงตัวเลขเอออย่างนี้ดีกว่า
เออ
<laughs>
เออ สองจุดหนึ่ง ถ้าเป็นเปลี่ยนมาเป็น
อืม
สองจุดสอง มันก็ต้องไวกว่าอยู่แล้ว
มันก็มีการที่อัปเกรดขึ้นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่นะครับความ
อ่า
นะครับ
เสถียรต่างๆในการอ่านเขียนข้อมูลก็จะดีกว่า
อ่าโอเค
อ่าแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวของ Funtouch ด้วย Funtouch โอ เอส ตัวนี้เป็น Funtouch สิบเอ็ดจุดหนึ่งอ่า
จุดหนึ่ง
ใช่นะครับ
มาพร้อมกับ Android
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะครับ
สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้ยาวๆ
แต่กล่องปุ๊บเป็น Android สิบเอ็ด
อ่า ไม่ต้องไปรอลุ้นอัพ
อ่าของใหม่เลยนะครับ
ไม่ต้องรอลุ้นว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่า
ไม่ต้องไปรอลุ้นอัพอะไร อันนี้ก็คือ เบื้องต้นแล้วกัน
ใช่เรียกว่าเบื้องต้นดีกว่า
อืม
สำหรับตัวนี่คือหมดแล้วนะ
นะครับ
หมดแล้วสำหรับในงานนี้
อืม
อืม
นี่คือจุดสำคัญนะอ่า
สรุปจุดเด่นๆมานะครับ
นี่คือจุดเด่นสำคัญในวันนี้ของตัว vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี
อ่านะครับ
ครับ
นะครับ ถ้าทุกคนอยากพบกับ วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ได้ หนึ่งครับ ช่องทางหน้าร้านค้า
อ่า
อ่า
เจ มา ที จี ตัวแทนจำหน่ายทุกสาขา
อ่าหรือ
อ่า
รวมถึงแบรนด์ช็อปด้วย
ว่าที่
แบรนด์ช็อปก็ได้นะครับ
แบรนด์ช็อปของเรานะครับ
นะครับ แต่ช่วงนี้มีโควิด ผมเข้าใจ
อ่า
อ่าไม่เป็นไร
ถ้าลูกค้าไม่สะดวก ผมก็มีช่องทาง
ออนไลน์ก็ได้
ออนไลน์ได้
ออนไลน์
ออนไลน์ก็ได้
นะครับ
เจ ดี Central Lazada Shopee ก็
ใช่
เยอะแยะนะครับ
ว่ากันไป
นะครับผม
โปรโมชั่นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม แต่ถ้าให้ดีเนี่ย
อืม
อยากให้ทุกท่าน
walk in
walk in ไปหน้าร้าน
อ่าไปลองเล่นดีกว่า
กว่า
ไปลองเล่นดีกว่านะครับผม
นะครับ ใช่
อ่าฮะ
เผื่อมีปัญหาหรือว่าสงสัยฟังก์ชันการใช้งานก็
จะได้สอบถาม
ถาม ที ซี ได้เลย
ใช
ถามพนักงานขาย่ได้เลย
ได้นะครับ
นะครับ
นะครับ ก็ขอฝากก่อนที่เราจะไปกันนะครับ ก็ ขอฝาก vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี
ห้า จี
ใช่ครับผม
นะครับ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณลูกค้าชาวไทย
ทุกทุกท่านนะครับ
ทุกๆท่านนะครับทุกที่ทั่วไทยใช้
นะครับผม มีอะไรอยากจะบอกลูกค้าไหมมีอะไรบอกลูกค้าไหม
ซื้อกันซื้อกันเยอะๆนะครับ
มีไหม
<laughs>
<laughs> ซื้อกันเยอะๆนะครับเนาะ
อ๋อ แล้วคุณล่ะมีอะไรจะบอกลูกค้าไหมครับ
ก็ทุกที่ทั่วไทยขอให้ใช้ วี สิบเอ็ด ห้า จี นะครับผม
อ่านะครับสำหรับผมนะครับ ขอฝาก วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ไว้ในเอ่อก้นบึ้งของหัวใจของลูกค้าด้วย
อืม
แบบลึกสุดใจกันเลยทีเดียวเชียว
นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ขอฝากช่องนะครับ ช่องของเรานะครับ V
อ่ะเดี๋ยวขึ้นช่องนี้นะครับขึ้นช่องนี้
อ่ะเดี๋ยวขึ้นช่องให้ช่องทางการติดต่อ
คือช่องนี้แหละครับให้ขึ้นแบบนี้เลยกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลยฟีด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 เอาให้
อ๋อ เอายาวๆเลย
สงสารสงสารคนตัดต่อมากเลย
อ่าน
<laughs> คนละต่อนั่งข้างผมเนี่ยฮะ
คนตัดต่อผมเก่งทำได้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้ว
นะครับ
เอ้ย
โอ้
อืม
หึ
สีมีกี่สีฉันลืม
เออสี
เออ สีสี
มีสามสี
มีสามสีแล้วกันแต่ในมือเราตอนนี้
มีสามสี
ตอนนี้มีสองสีในมือ
มีสองสี
สองสีเดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวอีกสีหนึ่งขึ้นภาพตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นตรงนี้ตรงนี้
ทีมตัดต่อเราดีนะครับเดี๋ยวขึ้นเนียนๆเลย
อ่านะครับสีนี้สีดัสบลูนะครับสีกรมท่าน้ำเงินออกดำ
เออ เออเป็นสีด้านนะครับเป็นพื้นผิวกระจกนะสี
<laughs>
อ่า
ด้าน
อ่าส่วนสีนี้ก็คือ Sunset Dazzle นะครับเหมือนแบบสียามพระอาทิตย์ตกนะครับ
อ่า
อืม
ยามเย็นนั่นเองนะครับ
พระอาทิตย์ตกที่ไหนนะสีนี้
นะครับส่วนสีนี้จะเป็นสี Arctic White นะครับจะเป็นสีขาวอ่า
<laughs>
เขาจะนิยามว่าเป็นอยู่อยู่ในเมืองหิมะ
อยู่
อ่
อ่าสีขาว
ในหิมะ
าเรียกว่าขาวนวล
มุกนะครับใช่
ขาวนวล
นั่นเอง
สวยเห็นไหมในมือผม โอเคนะครับ
อ่า <laughs> โอเคนะครับสามสีมีลูกค้าได้เลือกสรรแล้วนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทุกสาขา
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศแต่ถ้าให้ดีต้อง
ทั่วกรุงเทพ
ใช่นะครับ
กรุงเทพมหานคร
ดีกว่า
กรุงเทพชัวร์กว่านะครับ
กรุงเทพดีกว่านะครับเพราะศูนย์บริการเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็พวกเราสามทหาร
ใช่นะครับ
อ่านเสีย
เสีย
ลากันไปก่อนนะ
ต้องขอ
ลาไปก่อน
ครับผมมี
ขอฝากช่องไว้ด้วยแล้วก็ใน
อ่า
อืม
โอกาสหน้าเราอาจจะได้ไม่เจอทุกท่านอีกอาจจะมาเจอทุกท่านอีกนะครับ
ใช่
ได้ครับ
นะครับ
นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร
เอา
ไปละ
ละไปก่อน
ก่อนจะไปไม่มีอะไรฝาก สักหนึ่งบท
ก็
มีสักมุกไหม
เป็นบทเป็นบทกลแล้วกันครับ
อ่า
อ่า
เป็นบทกลแห่งความรัก
อ่า
อ่าว่าสิ
คำว่ารักเริ่มต้นจากตัวรอ
อ่า
อ่า
จากตัวรอ เพิ่มเติมเป็นกอไก่
อ่า
ไม่หันอากาศผันกลางระหว่างใจ
อืม
อืม
จึงออกเป็นคำว่ารักสลักสวงสวัสดี
อืม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
<laughs>